ยึดติดในแบบเดิมตอนที่เป็นมนุษย์อยู่นะคะ เนาะอันเนี้ยเล่าสู่กันฟังนะคะแล้วเรื่องนึง คิดได้ละเมื่อเช้าไปตามฟังที่หลวงพี่ถามหลวงตาหลวงพี่คุยกันในคลิปนะคะ หลวงพี่บอกว่าตอนที่สวดมนต์อยู่เนี่ยค่ะตอนที่นั่งสวดมนต์เนี่ย ท่านก็จะเห็นเหมือนหน้า บุคคลเนี่ยขึ้นมาในความรู้สึกของท่านนะคะ แต่ดิฉันเนี่ยจะเห็นในลักษณะแบบนี้ส่วนมากจะเห็นตอนที่นอนภาวนาช่วงเคลิ้มๆนะคะ ช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาดิฉันก็งงว่าเอ๊ะทำไมภาพของบุคคลอ่ะมันจะเข้ามาในความคิดความรู้สึกของเราช่วงเราเคลิ้มๆนะคะ เหมือนเมื่อคืนเนี่ยค่ะเห็นผู้หญิงคนนึง หน้าตาแบบฝรั่งเนาะ จมูกโด่งๆผมแบบ ผมหยักโศกแล้วยาวๆอะค่ะ แล้วก็เหมือนเขารวบครึ่งหัวนะคะแบบหน้าตาสวยมากเลยบอกว่าเฮ้ย อันนั้นมันเป็นช่วงเคลิ้มๆแล้วยังไม่หลับ เฮ้ยใครวะแบบเหมือนเขายิ้มเขาสดใสมากเลยนะคะแต่ว่ามันไม่ใช่ภาพแบบ 100% แบบมนุษย์เรานะแต่เห็นเป็นลักษณะเหมือนภาพลางๆลางๆแต่รู้ว่าจมูกโด่งตาโตคิ้วโดกผมหยักโศกผมยาวอะไรเงี้ย ว่ะ เป็นบุคคลที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเราแน่เลย เวลาเราจะเคลิ้มๆนะคะมันจะเป็นเหมือนใบหน้าคนนะคะขึ้นมาเหมือนเรานอนอยู่แล้วเรามองเห็นคนในอากาศนะคะแต่ว่าเป็นบางๆเบาๆแต่รู้ลักษณะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ บอกว่าช่วงเนี้ยแปลกแฮะเริ่มสัมผัสหน้าบุคคลได้ละ นะคะถ้ามันเข้าช่วงเคลิ้มๆมันจะเห็นแบบเนี้ยถ้าไม่เป็นสถานที่ก็จะเป็นหน้าบุคคลนะคะแล้วถ้ามันเห็นปุ๊บเนี่ยมันก็จะค่อยตัดเข้าไปสู่โหมดหลับนะคะมันก็จะหลับไปเลยหลับไปพร้อมกับคำภาวนานะคะ อันนี้สังเกตดูหลวงตาบอกว่าส่วนมากก็จะเป็นบุคคลที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเราและได้บุญกับเรานั่นแหละนะคะ ที่เข้ามาให้เราเห็นนะคะ มีอยู่วันหนึ่งที่แปลกมากเลยที่ดิฉันเคยเล่าให้ฟังดิฉันกำลังล้างหน้าอยู่ตอนเช้า คุณล้างหน้าที่ซิงค์อะนะคะคุณ คิดดูมันอาจจะเป็นช่วงจังหวะของจิตมันว่างแน่เลยก้มลงอะค่ะก้มลงกำลังเอามือล้างหน้านะภาพของผู้ชายคนหนึ่งฟึบเข้ามา เห็นหน้าเห็นตาชัดเจนมากเลยแกใส่ชุดทหารเรือ หน้าตาแบบ หน้าตาดีมากเลยค่ะแต่ว่าอายุประมาณสัก55ประมาณเนี้ย50 55ประมาณเนี้ยค่ะนะคะเห็นหน้าเห็นตาเห็นคิ้วเห็นจมูกแบบ คือเป็นคนผิวขาวสูงๆนะคะ ผิวขาวสูงๆแล้วใส่ชุดทหารเรือเต็มยศแต่ไม่มีหมวกนะคะ ใส่ชุดทหารเรือเต็มยศเป็นคนน่าจะเป็นคนไทยเชื้อสายจีนนะคะเพราะว่าตาออกจะตีๆนิดนึงว่า เฮ้ยพี่คนนี้คือใครวะ <laughs> ตกใจมากเลยเพราะว่าทำไมภาพเขาเข้ามาชัดเจนปึ้งเข้ามาอย่างเงี้ยนะคะบอกว่าเฮ้ยใครวะทำไมมันชัดขนาดนั้นอะไรเงี้ยนะคะก็เลยกำหนดจิตแผ่บุญให้แก โอ้ย